เวฟไอลิมิเต็ดที่แปลงมาจากเวฟ 125R มาพร้อมเสียงท่ออันน่ารำคาญหู ทรงนี้ขี่เข้าด่านได้จ่ายค่าปรับเอา แต่งยังไงผู้สาวก็มัก
110ทรงเชงค่ะ
110ทรงเชง
โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่ผม ArmyRacing อีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็มา รีวิว125กันนะครับทรงตลอนะ ทุกคนน่าจะคิดถึงกันบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายลงนานจัดเลยนะทุกคนนี่ เดี๋ยวให้ดูทรงรถนิดนึงฝั่งท่านี้ นี่นะทุกคนนะ ก็วันนี้จะมารีวิว125กันนะครับตลอนะคันนี้นะ แต่ว่า เบาะเดิมขายไปแล้ววะคิดถึงอยู่นะทรงเบาะเดิมเบาะเดิมมันขี่ดีนะทุกคนนิ่มจัดเลย ดูผมใส่โช้คหลัง330หลังมันดูยังไงก็ดูต่ำนะครับ เอ้ยโช้คดิไม่ใช่ยาง หรือว่ามันเป็นเพราะขนาดยาง200วะนี้ก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ <coughs> อะไร คันนี้นะสำหรับใครที่อยากแต่งตามนะครับ ก็รีวิวไปหลายคลิปแล้ว ก็มีคนขอมาให้รีวิวใหม่นะครับ ก็ชุดสีเป็นชุดสีของบก.อยุธยานะครับ ทั้งคันเลยนะ3,200นะครับทุกคนไม่ได้ชิ้นดำด้าน ตรงนี้ ชิ้นเดียว นอกนั้นครบหมด นอก <laughs> นั้นครบหมดนะครับ <coughs> โอ้ย ก็ น็อตเฮงสกูทั้งคันนะครับ นั่นไรน็อตเฮงสกูทั้งคันนะครับน็อตแข็ง เฮ้ยก็มีนะ ซื้อมาเป็นแผงแล้วก็ครบเลยครับน็อตเฮงสกู แล้วก็มาข้างบน แปลงเรือนไม้นะครับ ใส่ครอบเวฟเอส แต่ว่าเรือนไม้เป็นเวฟอาร์ก็สามารถไปดูกันได้นะครับทุกคน ก็พวกสวิตช์เปลี่ยนแค่2ตัวนี้พอนะครับ ตัวนี้ใช้ของเดิมของเวฟอาร์ได้นะครับ ก็ พวกชุดไฟสายไฟเรือนไม้ก็ได้สลับนิดหน่อยนะครับไม่เยอะหรอก ผมทำคลิปไปแล้วนะ ก็ไปสามารถ ดูได้นะครับ ทุกคน รถมาว่ะ เขาจะเห็นเราไหมนี่ ถ่ายไปแล้วนะคันใหญ่เกิน ก็ ล้อเป็นล้อโยโก 1.4 นะครับทุกคน ยางก็200 ชุดหน้าเดิมๆไล่น็อต เก็บสายเบรก พวกน็อตแข้งอะไรก็ได้หมดครับน็อตหัวเครื่อง ประมาณนี้ พวกชุดล้อชุดหน้าเดิมๆเรียบๆครับโหลดหน้าชนบังโคลน ต่อมาก็จะเป็นน็อตแข้งเฮงสกูนะครับ แล้วก็ท่อรัน ขาพักเท้าเฮงสกูบูทก็เฮงสกูนะครับ ท่อรันพาเปิดตะแกรงนะ แป๊บตะแกรงมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะแป๊บตะแกรงแหละ ต่อมาก็เป็นสวิงอาร์มเบิกนะครับแล้วก็พวก ไล่เก็บ หางปลามือลิงน็อตอะไรนะครับ โช้คก็ โอเคดีนะทุกคน อันนี้ก็สายไล่มาหลอกๆเฉยๆนะโช้คโอเคดีสูง330ครับ ชุดหลังก็โยโก้เหมือนกันยาง200มือลิงก็ KTM นะหนุ่ยเรซซิ่งครับ ล้อโยโกเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นบูท นี้ เฮงสกูเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมเอารถเข้ามานิดนึงดีกว่าวะมาครับ นี่ก็จะเป็นพวกน็อต ไล่เก็บนะครับบังโซ่เดิม ประมาณนี้ครับอันนี้ทุบหลบเอานะทุกคน ทุบไม่เยอะหรอก งานฝีมือผมก็ได้การเหนือ ประมาณนี้หล่อจริงทุกคนนี้ ก็ขาตั้งคู่เบิก ขาตั้งข้างเบิกครับแล้วก็น็อตเฮงสกูอีกแล้ว ต่อมาก็จะอุดจานไฟ สีแข้งไม่ได้เก็บนะครับทุกคนจนจะไปฝึกงาน เดี๋ยวกลับมาเนี่ยค่อยจัดเต็มนะ นี่ก็คันเกียร์มีเนียมนะครับทุกคน ส่วนสเต็ปเครื่องครับ เป็นลูก57เฮ้ย56เหมือนเดิมนะครับคาบูแดบ ว่าจะใส่เอ็นโปก็ไม่ได้ใส่นะครับ แกนล้อก็เฮงสกูลืมรีวิวไป ปลอกแฮนด์เดโทน่าครับเบาะ แสงเมืองปทุม เช่นเคยนะครับทุกคน ประมาณนี้125ของเรา มารีวิวให้ทุกคนดูเฉยๆครับเผื่อใครหายคิดถึงกันบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะไม่ได้ลงคลิปคันนี้ละ จะไปฝึกงานแล้วนะทุกคน ก็ เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันนะครับ นิดนึงนิดนึงทุกคน สตาร์ทง่ายๆนะครับคันนี้ ครั้งเดียวติด มันจะดับไหมล่ะนี่ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปละพ่อก็ดังเกิน ขายนะครับใบนี้ สนใจแชทมาได้นะทุกคนโอเคไปละ let's go.